สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 16 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 เรียกว่า ข่าวการบ้านการเมือง ร้อนระอุทะลุไมค์ครับ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีมติไม่รับคำร้อง ปิดฉากเลยครับ ปิดฉากพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสอง เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายก่ายกองว่า ให้ โหวตรอบเดียว ถึงโหวตรอบสองก็ไม่ชนะ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติหลังจากปรึกษาหารือกันแล้ว เมื่อตอนบ่ายโมงเมื่อวานนี้ บอกว่ามีมติไม่รับคำร้อง ที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน ยื่นมาปม ที่มีมติ ของสภาขวางโหวตพิธา ซึ่ง จะให้โหวตพิธาชิงนายกรอบสองเนี่ย สภาไม่เอาด้วยไง แล้วคนที่ร้องเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าผู้ร้องไม่ได้ถูกละเมิดสิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 ฉะนั้นเรื่องนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินอย่างที่เรารู้กันอยู่ เขาได้ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 กรณีที่รัฐสภา คือผู้ถูกร้องเนี่ยมีมติความว่า ให้การเสนอชื่อคนเนี่ยซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ของพรรคก้าวไกลเนี่ย ให้สภาพิจารณาให้ความเห็นชอบในรอบสอง ซึ่งเป็นยติทั่วไป ต้องห้ามนำเสนอยติซ้ำอีกตามข้อบังคับของการประชุมรัฐสภาพ.ศ. 2563 ข้อ 41 ซึ่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามันขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ มาตรา 272 หรือไม่ คือข้อเท็จจริงตามคำร้องเนี่ยสรุปได้ว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ได้รับคำร้องเรียนจาก ประชาชนซึ่งเป็นรองศาสตราจารย์เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์และก็เป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกล นะไปร้อง ต่อผู้ตรวจการแผ่นดินทั้งหมด17 คน 17 คนไปร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินก็โยนเผือกร้อนไปให้ศาลรัฐธรรมนูญครับ ทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญ ก็ถึงคิวเมื่อวานเนี่ย ว่ารับไม่รับรับไม่รับ นะเพราะศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัย วินิจฉัย แล้วก็วินิจฉัยโดยมีคำสั่งให้ยุติการเลือกนายกรัฐมนตรีไว้ก่อน จนกว่าศาลจะวินิจฉัย คือเขาสั่งไม่รับอะ แต่ให้เลิก สั่งไม่รับแต่ให้ ยุติการเลือกนายกรัฐมนตรีไว้ก่อนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย ที่ไม่รับเพราะอะไร เพราะคนที่ไปยื่นไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่มีสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ล่าสุดเมื่อก่อนบ่ายโมงเมื่อวานเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเขาพิจารณาเห็นว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 213 ประกอบรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2561 มาตรา 46 เรียกว่ามาตรานี้ เป็นบทบัญญัติที่มีเจตนารมณ์ให้ศาลรัฐธรรมนูญคุ้มครองสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคล จากการกระทำโดยละเมิด โดยการใช้อำนาจรัฐแต่บุคคลที่จะมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญต้องเป็นบุคคลที่ถูกละเมิดสิทธิ์จริงๆหรือละเมิดเสรีภาพจริงๆ หรือละเมิดเสรีภาพหรือสิทธิโดยตรง สำหรับกระบวนการที่ได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา 272 วรรค 1 ประกอบมาตรา 159 วรรค 1 ให้รัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบเฉพาะบุคคลที่พรรคการเมืองเสนอและเป็นผู้มีชื่อในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองตามมาตรา 88 เท่านั้น ศาลใช้คำว่าเท่านั้นฉะนั้นผู้มีสิทธิ์ที่จะรับการพิจารณาให้ความเห็นชอบจากรัฐสภาเนี่ย ต้องเป็นผู้ที่พรรคการเมืองเสนอตามมาตรา 159 วรรค 1 อันเป็นสิทธิเฉพาะบุคคลที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปี 2560 ก่อตั้งขึ้นเป็นหลักการใหม่ของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทีนี้ ศาลรัฐธรรมนูญ ก็ไม่รับคำร้องครับ ไม่รับคำร้องอย่างที่เรารู้กันเป็นข่าวครึกโครมเมื่อวานนี้ นะเป็นมติเอกฉันท์เลยมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยเมื่อมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาคำขอ ที่เขาขอไปโดยผู้ตรวจการแผ่นดินก็เป็นอันว่าตกไป ก็เป็นอันว่าตกไป ก็แปลความได้ว่า คุณพิธา ไม่มีสิทธิ์ที่จะส่งไปโหวตรอบสอง เหมือนกับที่พี่น้องประชาชนด้อมส้มแฟนคลับทั้งหลาย14ล้านคนวาดหวังไว้ การเลือกนายกในสภามันก็จะต้องเดินหน้าต่อไป ถึงคิวของคุณเศรษฐาอย่างที่พรรคเพื่อไทยแถลงไว้ แล้วก็จัดขบวนการผสมกลมกลืนกันมิกซ์กันไว้ นะเป็นแบบ รัฐบาลจับฉ่าย หรือรัฐบาล แกงโฮะรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ นะ ก็แล้วแต่ประชาชนจะถนัดเรียกกัน แล้วคราวนี้ เขาบอกว่าเอาคุณเศรษฐาเข้าไป จะวันไหนไม่รู้อยู่ที่ประธานรัฐสภาวันนี้ เขาจะบอกได้จะประชุมวันไหนต้องนัดล่วงหน้า3 วัน หลายคนบอกยังไงก็ เป็นแผนลับลวงพราง คุณเศรษฐาไม่มีทางผ่าน เพราะคุณเศรษฐาเป็นลูกน้องของคุณยิ่งลักษณ์ จะสั่งอะไรได้หรือเปล่า โทนี่สั่งจะสั่งอะไรได้ไหม เพราะเคยมีบทเรียนมาแล้วตั้งแต่คุณสมัครสุนทรเวช สนับสนุนให้เป็นนายกของพรรคพลังประชาชน แล้วคุณสมัครก็โดนคดีชิมไปบ่นไปก็จัดรายการทีวี นะแต่เผอิญไปรับเงิน ค่าตัวจากบริษัทที่มาจ้าง และความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยตามรัฐธรรมนูญฉบับนั้นเขาห้ามรับผลประโยชน์ มันไม่เหมือนกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ หลายคนว่าผมนั่งจัดรายการอย่างนี้มันเป็นเจ้าของสื่อไม่ใช่หรอกครับ เจ้าของสื่อก็ดีสิผมจะไปเล่นการเมืองทำไม <laughs> รวยตายโหงเป็นเจ้าของ YouTube เจ้าของ TikTok <laughs> ใช่ไหม แล้วก็ กฎหมายเขาไม่ได้ห้ามถึงตอนเลือกตั้งเห็นไหมก็ใช้ TikTok บ้างใช้ YouTube ใช้เฟซบ้างหาเสียงกันสนั่นหวั่นไหว เป็นเรื่องปกติธรรมดา โลกมันเจริญขึ้นนะจะไปห้ามนู่นห้ามนี่ เหมือนกับกฎหมาย คุณมีหุ้นสื่อ มันล้าสมัยไปแล้วคุณมีหุ้นสื่อหนังสือพิมพ์เป็นนิตยสารเป็นอะไรก็พิมพ์สักกี่เล่ม หนังสือยักษ์ใหญ่แต่ก่อนพิมพ์เยอะเดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ หดไปจะ 8-90% ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยโลกมันผ่านไป โลกมันผ่านไปเร็ว มันกลายเป็นยุคโซเชียล ซึ่งนำมาซึ่งเสียงเป็นอันดับหนึ่งของก้าวไกลซึ่งเขาใช้สงครามโซเชียลครับ สงครามโซเชียลก็ทำให้ไอ้พรรคเนี้ยได้เสียงข้างมาก เข้าไปโหวตในสภาเผอิญสวเขาไม่เอาด้วยก็เลยตกกระป๋องกลิ้งกลางสภา ก็น่าเห็นใจคุณพิธา เสร็จแล้วจะโหวตรอบสอง นะในสภาเขาก็ถกเถียงกันตามมาตรา ตามข้อบังคับข้อ41บอกไม่ได้ ก็มีคนไปร้องพรรคก้าวไกลเขาไปร้องแล้วนักวิชาการฝ่ายก้าวไกลก็ไปร้อง ร้องที่ไหนต้องร้องที่ผู้ตรวจการ รัฐสภา ผู้ตรวจการแผ่นดินขออภัย หรือต้องไปร้องที่ อัยการสูงสุด คือไปร้องโดยตรงไม่ได้ศาลรัฐธรรมนูญร้องโดยตรงไม่ต้องร้องผ่านองค์กรอิสระเหล่านี้ นะ ก็อย่างเช่นที่มีคนไปร้อง ว่าคุณพิธาเนี่ย ทำผิดในมาตรา112เป็นภัยต่อสถาบันเขาก็ไปร้องกับอัยการ สูงสุด15 วันอัยการสูงสุดไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญได้ ตอนนี้ยังเป็นเรื่องเป็นคดีอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญยังคาอยู่รอการวินิจฉัย เช่นกันเขาก็ไปร้องกับผู้ตรวจการแผ่นดิน และจนมาถึงเมื่อวานนี้ตอนบ่ายโมง ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าไม่รับคำร้องนี้ไว้ก็แสดงว่า ข้อบังคับข้อ 41 ที่นั่งถกเถียงกันในสภาวันนั้นโหวตคุณพิธาอีกสักครั้งที่สองมันโหวตไม่ได้ก็ถือว่าจบไป คุณพิธาก็ไม่มีโอกาสเข้าไปโหวตอีกแล้วครับ ก็เป็นที่น่าเสียใจเป็นที่น่าเห็นใจเพราะไอ้รัฐธรรมนูญสากกระเบือฉบับนี้ นะวันนี้ มันก็เลยเกิดการคุณไอติมผลิต ยื่นเลยครับ เพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา ญัตติด่วน ที่จะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยมีการ ให้คณะรัฐมนตรีเนี่ย อนุมัติให้มีการ เลือกตั้งสสรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ โดยการเลือกตั้งทั่วประเทศด้วย หลายคนก็บอกเฮ้ย เลือกตั้งมาทั่วประเทศ ก้าวไกลเขากินหมดนะสิเพราะคะแนนเสียงทั่วประเทศก้าวไกลเยอะกว่าสสร77จังหวัด76จังหวัดเนี่ย จังหวัดละ1คนจังหวัดละ2คน1คน2คนเอา100กว่าคน นะคะแนนส่วนใหญ่กระจายไปทั้งจังหวัดเป็นคะแนนของก้าวไกลทั้งนั้นมันจะง่ายอย่างนั้นหรือ นี่เป็นไอ้เข้ขวางคลองแล้วนะครับ ฉะนั้นก่อนที่จะมาถึงเมื่อวานเนี่ย ก่อนจะมาถึงเมื่อวานวันอังคาร วันจันทร์พรรคก้าวไกลเขาก็ประชุมกันและเขามีมติ ซึ่งเป็นมติ ที่ พรรคเพื่อไทย นะ คุณทักษิณแซ่ตันคุณ คือแซ่ตันนี่ตันนะตันไปไหนก็ตันหมดแล้วนะ ชนน่านแซ่ตัน มันตันหมดแล้วเพราะก้าวไกลไม่ยอมโหวตให้ไม่เอาด้วย เพราะว่าไอ้อย่างนี้รักข้ามคลองรักข้ามขั้ว นะ แล้วแถมยังออกมาต่อต้านด้วย ต่อต้านรัฐบาลของเพื่อไทยบอกว่า เป็นรัฐบาลตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเขาไม่เอาด้วยเพราะขั้วที่คุณไปตั้งเนี่ยมันเป็นขั้วที่สืบทอดอำนาจเผด็จการ สืบทอดอำนาจเผด็จการอย่างเช่นพรรค ภูมิใจไทย ชัดเจน แล้วก็พรรคพลังประชารัฐชัดเจนไหม พรรครวมไทยสร้างชาติบนเวทีเลือกตั้งก็คุยกันพวก พรรค เพื่อไทยโดยเฉพาะแกนนำของพรรคขึ้นเวทีโอ้โหซัดกันสนั่นหวั่นไหวไล่งูตีไล่หนูตีงูเห่า ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3ป2ปปิดสวิตช์แม่งให้หมด แล้วเสร็จวันนี้ <laughs> ก็เข้าไปคลานกระดิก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 ไปเลียแข้งเลขา พวก2ป3ปไปเลียแข้งเลขาสว แต่เอาเถอะคนเขาก็บอกว่าไม่มีทางจะได้คะแนนจากสว แล้วจนถึงวันนี้ ก็ยังไม่ได้เปิดตัวพลังประชารัฐยังไม่ได้เปิดตัวรวมไทยสร้างชาติ แต่แบ่งกันแล้วภายในคุยกันหลังโรงแล้วครับว่าหน้าโรงจะเล่นยังไงหลอกประชาชนแต่หลังโรงน่ะกูเล่นกันแล้วเตรียมกันแล้วว่าเฮ้ยมึงเอาไป4รัฐมนตรีมึงเอาไป2รัฐมนตรีมึงเอาไป4ผู้ช่วยโอ้โหแบ่งเค้กกันแบ่งกระดูกกันช่วยกันแทะเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ มันจะเป็นฉากลิเกหรือเปล่า นะเพราะหลายคนก็รู้อยู่ว่า เศรษฐาไม่ผ่าน กลุ่มอำนาจเก่าซึ่งเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มอีลิท เขาบอกจะให้ผ่านไหมล่ะ ให้ผ่านก็ต้องเอาอุ๊งอิ๊งมา เคลียร์เศรษฐาออกไป เขาต้องการตระกูลชินอย่างเดียวถามว่าทำไมต้องการตระกูลชินเขาต้องการปิดสวิตช์ตระกูลชินยังไง เหลือคนเดียวยิ่งลักษณ์มาแล้ว แล้วก็ไปแล้วหาแผ่นดินอยู่ไม่ได้ต้องระเหเร่ร่อน โทนี่ก็ต้องระเหเร่ร่อนอยู่ เหลือคนสุดท้าย ก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ส่วนคุณหญิงพจมานเธอไม่เอาหรอก เธอไม่ชอบการเมืองเอาก็เอาแล้วเป็นแล้วหลายคนเสนอให้เป็นหัวหน้าพรรคด้วยเธอก็ไม่เอา คุณแม่ไม่เอา แถมยังห้ามไม่อยากให้คุณอิงเนี่ย ไปแตะต้อง ตอนที่หาเสียงเป็นแคนดิเดตนายกนะก็รู้อยู่แล้วพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าเพื่อต้องการเสียง คนเขาบอกเอ้าก็ไหนไล่หนูตีงูเห่าล่ะเขาบอกโอ้โหนั่นมันการแสดงบนเวทีเพื่อเอาเสียงเอาคะแนน เอ้าไหนมาบอกว่าจะปิดสวิตช์สวโอ้โหนั่นเป็นการแสดง เพื่อจะเอาคะแนนนะเพราะเพื่อไทยหิวแสงจะต้องเป็นพรรคที่แลนสไลด์อย่างเดียวไหนจะปิดสวิตช์2 ปอล่ะเอ้านั่นคือการแสดง ผู้คนเขาไม่เล่นด้วยนี่ เสื้อแดงเขาก็ไม่เล่นด้วยบอกเฮ้ยมึงทำอย่างนี้กูเผาเสื้อแดงทิ้งหมด ก็อย่างที่เห็นกันอยู่ว่าเผาเสื้อแดงกันเต็มไปหมด บอกเฮ้ยนักการเมืองมันต้องมีสัจจะ มันต้องมีธรรมาภิบาล ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อประชาชนไม่ใช่หักหลังหักหน้าประชาชนทรยศประชาชน ตัวอย่างมันก็มีอยู่แล้ว เสียสัตย์เพื่อชาติจำได้ไหมพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกได้เดือนเดียว ตอนแรกบอกไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอาผลสุดท้ายก็มาสารภาพกลางจอทีวีบอกผมจำเป็นต้องเป็นนายก อันนี้เป็นการเสียสละเพื่อชาติ แล้วเสร็จแล้วคนเต็มถนนไปหมด เต็มถนนไปหมดเป็นในแค่เดือนเดียว ฉะนั้นคุณอุ๊งอิ๊งจะเสียสละเพื่อชาติคุณอิงเอาเลยครับ นะเมื่อคุณเสียสละเพื่อชาติถนนมันจะเต็ม มันจะเต็มถนนด้วยผู้คนที่เขายังไงเขาก็ไม่ยอมผมคิดเองนะอาจจะคิดผิดก็ได้หรือเขาอาจจะยอมคุณก็ได้ แต่คุณทำไอ้ วันเล็ตไอ้แจกหมื่นบาทหมื่นบาทเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าประชาชนเขาไม่ได้คล้อยตามคุณหรอกเขาไม่ได้สนใจเรื่องเงินเขาสนใจสัจจะนักการเมือง แล้ววันนั้น คนจะเต็มถนนฟังลุงเตือนไว้ หวังดีครับไม่อยากให้เธอต้องถูกในประเทศออกไป นะไม่อยากให้เธอต้องลี้ภัยออกไปเพราะ มีลูกที่น่ารักต้องดูแลมีสามีมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้ววันหนึ่ง วันหนึ่งถูกการประท้วงมากๆเธอจะเป็นทรราชเอกชนรายแรก เป็นทรราชรุ่นใหม่ทรราชระบบดิจิตอล ไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้น ทางเดินของมันเป็นอย่างนั้นนะอย่าไปหลงกลรับลวงพลางของกลุ่มผู้มีอำนาจ กลับไม่ได้ก็อย่ากลับสิ เวลานี้ไม่มีใครอยากเรียกร้องให้คุณโทนี่กลับบ้านเลย เพราะ คนเดียวเนี่ยมันทำให้ยุ่งไปหมดบ้านเมืองเพราะคนคนเดียวที่อยู่ต่างประเทศคนคนเดียวที่มีสัญชาติมอนโตริโกคนคนเดียวไม่ใช่มีสัญชาติไทยแต่เชื้อชาติไทย นะ แต่ทำไมก็ขึ้นอยู่กับคนคนเดียวหลายคนบอกบุญรวีเขาไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคนู่นนั่นหน้าฉากคุยได้แต่เขาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ถามว่าใครเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยวะเฮ้ย ไหนยี่พูดดิอย่าโกหกนะ พูดความจริงใครเป็นเจ้าของพรรค ก้าวไกลผู้นำจิตวิญญาณ ถ้าคนนี้สั่ง แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ต้องทำไหม เพื่อไทยถ้าคนนี้สั่งต้องทำไหม ถ้าไม่สั่งไม่ยุ่งไม่เกี่ยวมันไม่ยาวถึงวันนี้หรอก มันไม่ยาวมาถึงวันนี้แล้วมันต้องยาวออกไป นะแล้วคนที่ไว้ใจได้มันจะเป็นเศรษฐาทวีสินเหรอ คนที่ไว้ใจได้ก็ต้องคือลูกสาวกล้าลูกสาวมาเสี่ยงไหม กล้ามาเสี่ยงไหม ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดครับท่านทั้งหลายเป็นเรื่องที่น่าคิด นี่ก็คือข่าวทะลุไมค์เช้าวันนี้ก็ว่ากันทะลุทะลวงที่จริงมีเรื่องหลายเรื่องที่จะคุยกันหลายท่านบอกผมว่า อยากให้คุยยาวๆ หลายท่านบอกอย่าไปคุยยาวเอาเนื้อนะเรื่องเดียวสองเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าเวลานี้มันมีคู่แข่ง TikTok 3 นาที10 นาทีนะผมก็ไปทำ3 นาทีแล้วก็อนุญาตให้ทำ10 นาที เสร็จแล้วทำยังไม่ถึงเดือนนะแค่อาทิตย์กว่า ก็คลิปนะหลายหมื่น 70,000 80,000 90,000แสนกว่า200,000กว่าเมื่อวานซืนนี่พุ่งไป900,000กว่าเกือบล้าน คลิปเดียวฮะวันเดียว คือคนแห่ไปดูกันเยอะแยะหมด TikTok แต่ YouTube ก็ไม่เบาครับ YouTube ยังไงก็มาเกือบครึ่งแสนทุกวัน นี่คุยให้ฟังว่าโลกโซเชียลมันเป็นอย่างนี้ โลกโซเชียลเป็นอย่างนี้ฉะนั้นการพูดทางโซเชียลเนี่ยคือต้องเอาความจริงมาพูดโกหกตอแหลไม่ได้ และนี่คือสัญญาประชาคมอย่างหนึ่ง ถ้าเราพูดเรื่องโกหกตอแหลไม่มีแล้วครับใครเขาจะเข้ามาดูผม วันละ900,000กว่าเกือบล้านคน ใครจะเข้ามาดูผมวันละ 30,000 40,000 25,000 38,000 40,000 60,000 ใครจะเข้ามาดู เห็นมาบางรายการคนดูหลักร้อย เพราะอะไรเพราะเราต้องมีจุดยืนของเรา หลายคนบอกเฮ้ยมึงมีความเป็นกลางหน่อยบุรวีผมเนี่ยเป็นกลาง กลางในฐานะที่ยืนอยู่เคียงข้างระบอบประชาธิปไตย พรรคที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยที่ยืนอย่างทนงองอาจเนี่ย เราไปด่าเขาไม่ได้ เพราะมันหัวใจเดียวกันผมต้องการระบอบประชาธิปไตยคืออำนาจมาจากประชาชนของประชาชนโดยประชาชนเว้ยเฮ้ย นี่คือความรู้สึกผมผมทำพรรคการเมืองรวมใจไทย ผมก็ต้องทำให้มันเป็นประชาธิปไตย นะแล้วทำไมผมไม่เชียร์รวมไทยสร้างชาติไม่เชียร์พลังประชารัฐไม่เชียร์เพื่อไทยแต่ก่อนก็ยังมีบ้างที่สนับสนุนพูดถึงคุณทักษิณบ่อยพูดถึงคุณอุ๊งอิ๊งบ่อยพูดถึงคุณชลน่านบ่อย แต่ตอนนี้เห็นว่ากลับลำมา กลับลำไปข้ามขั้ว แล้วผมจะทำยังไง ผมจะทำยังไงผมจะเลียน้ำลายที่ถมไปแล้วกลืนมาเหรอ มันทำไม่ได้หรอกพี่น้องทั้งหลายที่ฟังผม อย่าไปชี้หน้าด่าผมอย่าแซะผม เพราะผมทำไม่ได้จริงๆนะ ที่จะเอา พรรคการเมืองพวกนี้มาอุปโลกมาเชียร์ นะ มาแสดงความคิดเห็นในเชิงสนับสนุนผมไม่สนับสนุนผมบอกตรง นะตราบใดที่คุณยืนคนละข้างกับประชาชนตราบใดที่คุณตลดตแหลกับประชาชนผมไม่มีทางที่จะไปยืนข้างคุณได้ ผมต้องยืนเคียงข้างระบอบประชาธิปไตยคนที่ซื่อสัตย์ต่อระบอบประชาธิปไตยนั่นคือการซื่อสัตย์ต่อประชาชน เพราะระบอบประชาธิปไตยคือเป็นระบอบของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนเมื่อคุณหักหลังประชาชน แล้วผมจะไปชื่นชมแสดงความยินดีทำสากอะไรล่ะครับ อ้าวของดีมีก็ไม่ใช่ไม่มีหรอกเบต้ากลูแคนเนี่ยไม่ต้องไปห่วง นะทางวิชาการ นะผมเล่าในทางวิชาการนี่หนังสือเล่มนี้ตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่าย และเขียนโดยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน คุณหมอศักดิ์เป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขคนระดับปลัดกระทรวงสาธารณสุขเอามาเขียนหนังสือเล่มนี้เอาผลงานของมหาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์ดุคแคลิฟอร์เนียมหาลัยออสเตรเลียในยุโรปในญี่ปุ่นเอามารวมกัน แล้วก็เอาผลการวิจัย 2-3 พันรายงานใส่มาในตำราเล่มนี้ ผมก็เอามาบอกท่านเพราะมันเป็นของดี ไม่ดีคนระดับปลัดกระทรวงจะมาขึ้นหัวอย่างนี้ได้ไงเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ ท่านไม่ต้องฟังจากผมมากท่านเข้าไปใน Google ไปดูผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด มันอยู่ที่ว่าสกัดด้วยสารอะไร นะถ้าสกัดด้วยสารที่ปลอดภัยและดีที่สุดเท่าที่มีในโลกก็คือสารสกัดจากยีสต์ขนมปัง อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ของเบต้าวันหน้าจอครับเบต้าวันเราสกัดจากยีสต์ขนมปังผมไม่ได้มาสกัดเองสั่งซื้อ จากประเทศสหรัฐอเมริกาโดยโรงงานระดับ มาตรฐานของสหรัฐอเมริกาแล้วมาบรรจุในนี้โดยโรงงานระดับ GMP ที่เขาผลิตยาส่งออกต่างประเทศ แล้วผมสั่งว่าต้องใช้แคปซูลอย่างดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ ไม่เอาเปรียบประชาชน แต่ก่อนหิ้วมาจากเมืองนอกนี่นะขวด100กว่าเหรียญนะ 4,000 บาท นะแรกๆเนี่ยเบต้ากลูแคนเม็ดละ 7,000 บาทนะครับ ขวดนึงมี60เม็ด7 6 42ขวดละ 420,000 ใครเขาจะบ้าทำขายนะเขาใช้ทำการวิจัยเท่านั้นเพราะมันสกัดยาก นั่นคือ 30-40 ปีที่แล้ว แต่วันนี้มันถูกแล้วเพราะเทคโนโลยีมันดีในการสกัด นะเทคโนโลยีชั้นสูงมันดีมาก ฉะนั้น มันก็ราคาก็ถูกลง เคยหิ้วมาขวดละ 4-5,000 บาทเดี๋ยวนี้ไม่ถึงสั่งตัวยามาผลิตใส่แคปซูลในนี้ นะแล้ว ใครซื้อ4ขวด ผมไม่แถมผมก็กำไร ผมบอกไม่เอา ไม่เอากำไรอย่างนี้ไม่เอา มันมากเกินไป ฉะนั้นซื้อ4ขวดผมเลยบอกเอ้าแถมฟรีไป1ขวดเพื่อตัดกำไรที่มันมีมากขึ้นเนี่ยลงยกเว้นตอนที่ค่าเงินบาทมันแข็ง นะ ยกเว้นค่าเงินบาทมันแข็ง นะพอค่าเงินบาทมันแข็ง เราก็ต้องจ่ายเงินมากขึ้น ถ้าไปแลกกับดอลลาร์ใช่ไหม ไปแลกกับดอลลาร์ นะตอนค่าเงินบาทมันอ่อน นะอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง เราใช้เงินบาทไปแลก เราก็ได้มากขึ้น แต่เวลาเราสั่งสินค้ามาเนี่ย โอ้โห สะดุ้งสะเทือนเลยครับ นะ ก็ขาดทุนหลายครั้งเหมือนกันที่ขาดทุนแต่เอาละ ก็พอ หวานอมขมกลืนได้ก็แล้วกัน ฉะนั้นของดีที่มาแนะนำกับท่านทั้งหลายนี่เป็นของดีครับซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดเบอร์โทรศัพท์ หน้าจอนะหน้าจอที่ท่านชมผมอยู่นี่วันนี้เอาเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่ข่าวทะลุไมค์มีทุกเช้า ผมว่ากันแต่เช้ามืดนะตี 5นะ แล้วก็ท่านจะได้ฟัง รายการ ข่าวทะลุไมค์กันทุกวันจากกระผมบุญรวียมจินดาวันนี้ลาก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่สวัสดีครับ